กระต่ายอาบน้ำได้ไหม ถ้าหากได้มีผลิตภัณฑ์เฉพาะสำหรับกระต่ายหรือเปล่า และเรานั้นควรอาบบ่อยขนาดไหน หรือถ้าหากไม่แนะนำให้อาบ สามารถมีวิธีการใดที่จะทำความสะอาดบริเวณช่องท้องที่เลอะฉี่ เลอะอึได้ไหมครับ คำตอบคือ ไม่แนะนำให้กระต่ายอาบน้ำถ้าไม่ได้รับการฝึกนะครับ แม้ว่าจะสกปรกก็ต้องฝึกก่อนครับ บางคนอาจจับอาบได้เลยและกระต่ายไม่เป็นไร แต่บางตัวครับถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้ครับ ต้องฝึกจากการใช้น้ำเช็ดก่อน หรือราดขาไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ เช็ดตัวทั้งตัวแทนการอาบน้ำจนกว่าจะเคยชิน ปกติการใช้ผ้าเช็ดก็ช่วยได้ในกรณีเปอะเปื้อนมากนะครับ ใช้ผ้าชุบแชมพูหรือครีมอาบน้ำแบบอ่อนชุบฟอกบริเวณที่เปื้อนมากเป็นพิเศษได้ แต่คราบเหลืองตามขนอันนี้แก้ไขยากครับ ต้องค่อยๆเช็ดและทำบ่อยๆแทน การทำนานๆ หลีกเลี่ยงการนอนพื้นหรือหาแผ่นรองซับหรือพรมมาช่วยป้องกันก็พอจะทุเลาได้นะครับ แต่จะยากสำหรับกระต่ายว่าอยู่กับพื้นก็ไม่ได้นอนกรง เท้าและท้องมักจะเหลืองและแก้ยาก นอกจากนี้ครับยังมีการอาบน้ำแห้ง คือการใช้สเปรย์หรือมูสช่วย ที่นิยมก็คือจะเป็นพวกซิลเวอร์นาโน แต่ไม่ช่วยลดคราบเปื้อน เน้นป้องกันการติดเชื้อเป็นสำคัญครับ ไม่อาบน้ำแต่หมั่นแปรงขนจะช่วยให้ขนสะอาดเงางามไม่แพ้การอาบน้ำเลยครับ เว้นแต่ต้องขจัดความสกปรกเบื้องต้นก่อน หลังจากแปรงขนบ่อยๆครับ